สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ วันนี้เนี่ยตาลจะมาเปิดไพ่ยิปซีนะคะ เพื่อวิเคราะห์เหตุการณ์สำคัญจุดสำคัญนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม ตั้งแต่วันที่ 15 นะคะ ไปจนถึงวันที่ 31 สาเหตุที่ตาลเนี่ยมาทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย ถ้าใครที่ศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ย ก็จะรู้ว่าในเดือนพฤษภาคมน่ะมันเป็นเดือนที่มีดาวใหญ่ๆย้ายด้วยกันถึง3ดวงนะคะ ที่ย้ายไปล่าสุดก็คือดาวพระราหู ย้ายออกไปเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมา ต่อไปก็จะเป็นวันที่ 13 นะคะ เป็นดาวพระพฤหัส และวันที่ 19 เนี่ยก็จะเป็นดาวพระเสาร์ย้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละลัคนาราศีก็จะได้รับผลกระทบ ได้รับแรงสั่นสะเทือนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยตาลมั่นใจเลยว่ามันจะต้องมีจุดสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณนะคะ ที่มันได้รับผลกระทบตรงจุดเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเนาะว่าในชาวราศีสิงห์เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นกับตัวของคุณบ้างเนาะThe Magician นะคะ ขึ้นมาใบแรกก็ปังแล้ว Magician เป็นใบของคนที่มีความสามารถอ่ะ คนที่สามารถทำอะไรได้อย่างรอบด้าน คนที่มีความแข็งแกร่ง มีความเขาเรียกว่าอะไร มีความคล่องตัวสูง เฉพาะตัวสูงนะคะ 5 ถ้วย 6 เหรียญ The Death 4 ถ้วยนะคะ ต้องบอกเลยเนาะไพ่ The Magician ขึ้นมาเนี่ย ชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ จะมีงานใหม่ๆ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้คุณนะคะ ให้คุณได้ลองทำอ่ะ แล้วตาลมองว่าโปรเจกต์ตรงนี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ตัวคุณเองไม่เคยทำมาก่อนด้วย มันเป็นโปรเจกต์ที่พิสูจน์ความสามารถเฉพาะของคุณเลยอ่ะ เป็นงานใหม่ปัดฝุ่นแกะกล่องที่คุณแบบไม่เคยทำเข้ามาให้คุณทำแบบปุบปับฉับพลันมากๆ ชนิดที่ว่าคุณก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเนาะกับงานใหม่นี้ที่เข้ามา ซึ่งตอนนี้ตาลมองว่าชาวราศีสิงห์คุณเบื่อหน่ายงานมากๆนะ ตอนนี้โมเมนต์เนี้ยเลยอะ เบื่องานเลือกงาน คิดไม่ตกในเรื่องของงานเนาะ มันเบื่อมันอึมครึมไปหมดน่ะสถานการณ์ทุกอย่าง คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณน่ะไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัว ชีวิตของการทำงานแม้แต่ความรักทั้งเรื่องเงินทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะมันน่าเบื่อมากๆ มันไม่เป็นอย่างที่ใจของคุณหวังอะไม่เป็นอย่างที่ใจคาดหวังเนาะ อยากเปลี่ยนงาน อยากย้ายงาน คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ มันเริ่มที่จะไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้แล้ว มันติดอยู่กับที่เนาะ การงานเงินเดือนก็ไม่ขึ้น การงานก็ขยับ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีการขยับอะไรเลย อยู่ตัวทุกอย่างมันนิ่งสนิทไปหมดจนคุณรู้สึกว่าคุณเบื่อ คุณอยากจะออกไปจาก ตรงจุดนี้อยากจะหลุดพ้นไปจากตรงจุดนี้แล้วนะคะตาลบอกเลยว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมคุณได้ไปแน่นอน ไพ่ The Death ขึ้นมามันหมายถึงจะมีการจบ ในงานบางงานมีการจบในโปรเจกต์งาน สำหรับใครเนี่ยที่เป็นนักลงทุนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่มีการต้องร่วมหุ้นกับหุ้นส่วนเพื่อนหรือ partner เนี่ย ในครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันมีเกณฑ์ของการจบของการปิด job งานโปรเจกต์ที่คุณลงทุนเอาไว้แล้วคุณรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายอ่ะมันเริ่มบานปลาย มันเริ่มมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเรื่อยๆมันบานปลายไปเรื่อยๆอ่ะแต่ตัวงานตัวผลประโยชน์ตัวเงินที่ได้รับเนี่ยมันยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างคือมันทำเรื่อยๆเสียเงินไปเรื่อยๆแต่มันไม่เห็นข้อดีเข้ามามันไม่เป็นรูปเป็นร่างมันยังไม่มีผลกำไรผลประกอบการเข้ามานะคะ ในครึ่งเดือนหลังเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องพับโปรเจกต์นี้ต้องล้มเลิกต้องมีการของเขาเรียกว่าอะไรมีการปิด job มีการจบโปรเจกต์นี้ไปซะถึงแม้ว่าการล้มเลิกเนี้ยมันจะทำให้คุณรู้สึกเครียดเนาะคิดมากรู้สึกมันเสียกำลังใจเสียขวัญไปหมดน่ะเพราะคุณอาจจะลงทุนก้อนใหญ่มาเนาะแต่ท้ายที่สุดแล้วในเมื่อมันไม่สามารถเดินต่อไปได้เนี่ยโชคชะตาก็จะพาให้คุณจบงานนี้เพื่อไปเริ่มต้นโปรเจกต์งานใหม่ที่มันกำลังเข้ามาโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะมีอะไรเจ๋งๆมีอะไรดีๆอ่ะเข้ามาให้คุณชาวราศีสิงห์อ่ะคุณได้รู้สึกแบบเฮ้ยฉันมีทางรอดแล้วฉันมีโปรเจกต์อันนี้แล้วที่ฉันจะต้องทำคุณจะได้รับกุนซือใหม่ๆเข้ามาทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยอ่ะจะมีที่ปรึกษาที่ดีมีหุ้นส่วนที่ดีมีกุนซือที่ดีเข้ามาคอยให้คำชี้แนะคอยให้เขาเรียกว่าคอยแก้ไขปรับปรุงคอยพาคุณเดินไปสู่ในหนทางที่ดีเนาะซึ่งโปรเจกต์อันนี้มันเป็นโปรเจกต์ที่จะนำเงินนำทองนำความสามารถอะไรหลายๆอย่างมาให้คุณเนาะเป็นโปรเจกต์ที่จะเป็นช่องทางทำกำไรให้คุณในอนาคตได้ด้วย ตั้งแต่เข้าเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ และชาวราศีสิงห์คนไหนนะคะที่ก่อนหน้านั้นน่ะคุณได้ไปทำธุรกิจที่มีหุ้นส่วนมี partner หรือว่าไปทำอะไรที่ร่วมกับเพื่อนของคุณก่อนหน้านั้นมาแล้วเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันเลยอะที่คุณเองก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกโกงถูกแทงข้างหลังหุ้นส่วน partner เนี่ยนำปัญหามาให้คุณเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณระมัดระวังอะไรที่คุณไม่เห็นน่ะอะไรที่เขาปกปิดอยู่เนี่ยความลับก็จะถูกเปิดเผยจะทำให้คุณเนี่ยตาสว่างขึ้นเนาะก่อนหน้านั้นคุณอาจจะมีคิดบ้างแหละว่าเอ๊ะทำไมมันตรงนี้มันดูมีความผิดปกติจังในเรื่องของบัญชีทำไมเขาบอกว่าหุ้นส่วนบอกว่าเนี่ยมันขาดทุนนู่นนั่นนี่แต่ทำไมดูอีกทีนึงเอ๊ะลูกค้ามันก็เยอะเนี่ยมันจะมีความเอ๊ะเอ๊ะเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะมีอะไรที่คุณจะได้เห็นในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับหุ้นส่วนมี partner เนี่ยคุณต้องระมัดระวังหลังวันที่ 20 พฤษภาคมเป็นต้นไป ถ้าใครที่ต้องเกี่ยวข้องในเรื่องการเงินมีบัญชีรายรับรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้คุณเนี่ยลองนำมาตรวจสอบดูตรวจสอบอย่างละเอียดเนี่ยคุณจะเห็นจุดบกพร่องเล็กๆตรงเนี้ยโผล่ขึ้นมาหุ้นส่วนจะนำความเดือดร้อนมาให้เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังและตั้งรับตรงจุดนี้ให้ดีนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะหลายๆคนที่ฟังมาถึงตรงเนี้ยบางคนอาจจะรู้สึกจิตตกนะว่าเฮ้ยทำไมมัน เราจะดีไหมดวงชะตาจะดีไหมคนค้าขายชาวราศีสิงห์หลายๆคนค้าขายก็แย่ลูกค้าก็ไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยการงานก็ไม่ขยับเดินหน้าแต่ตาลบอกเลยนะว่าในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมเนี่ยการงานของคุณที่มันเคยผันผวนลูกค้าที่มันเคยไม่เข้าร้านอะไรที่มันแย่ๆเนี่ยในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมเนี่ยทุกอย่างมันจะก้าวกระโดดไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นไอ้เรื่องที่มันผันผวนนะมันอาจจะยังมีความผันผวนอยู่แต่ว่ามันจะลดน้อยถอยลงไปเพราะชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณเป็นคนธาตุไฟคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเนาะชาวสิงห์คุณเป็นเหมือนพญาราชสีห์เป็นสิงโตอ่ะเป็นคนที่คิดไวทำไวเวลามีโปรเจกต์มีงานอะไรในหัวปุ๊บเนี่ยคุณจะทำเลยลงมือเลยลงทุนเลยอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะไม่ได้แบบคิดให้มันละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นเนาะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงมันอาจจะมีการวางแผนที่ไม่ละเอียดมากขึ้นแต่ถามว่ามันเป็นข้อเสียไหมมันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรขนาดนั้นเนาะการที่คุณคิดไวทำไวเนี่ยมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเหมือนกันที่คุณจะได้พัฒนาตัวเองการงานธุรกิจจะได้ก้าวกระโดดได้เรียนรู้ด้วยตนเองนะคะซึ่งชาวราศีสิงห์นะคุณเป็นแบบนักสู้อยู่แล้วคุณเป็นดั่งพระราชาถือดาบเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคขนาดไหนคุณก็ไม่กลัวหรอกคุณพร้อมฝ่าฟันเนาะเป็นนักสู้นักคิดนักวางแผนเพียงแต่ว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยหรือว่าตั้งแต่ต้นปีมาแล้วเนี่ยคุณจะต้องใช้ความคิดในเรื่องของระบบงานเยอะทั้งในเรื่องของเงินในเรื่องของงานในเรื่องของความรักคุณต้องเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวเพราะฉะนั้นคุณต้องเขาเรียกว่าอะไรคุณต้องมีการวางแผนในเรื่องงานเยอะมากๆเป็นคนที่ทำงานละเอียดละเอียดรอบคอบนะคะสามารถคุมลูกน้องได้อาจจะต้องเครียดคิดมากนิดนึงแต่ท้ายที่สุดปัญหาเนี้ย ช่วงกลางเดือนช่วงปลายเดือนพฤษภาสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยความผันผวนจะเริ่มลดน้อยลงคลื่นใต้น้ำจะเริ่มลดน้อยลงนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ย ชาวราศีสิงห์นะให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะมันจะมีเกณฑ์ของการหมุนเงินอาจจะเป็นการหมุนเงินในเรื่องของการทำธุรกิจ การขอสินเชื่อขอไฟแนนซ์หรือมีการไปกู้เงินกับธนาคารอย่างเงี้ยถามว่าได้รับการอนุมัติไหมได้รับการอนุมัติแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายบานปลายเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณเนี่ยรอบคอบในเรื่องของการเงินนิดนึงแล้วไพ่6เหรียญขึ้นมาเนี่ย ข้อดีอีกอย่างนึงเนาะไม่ได้มีแค่ข้อเสีย ที่มันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับเลยก็คือคุณเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากเพื่อนจากผู้หลักผู้ใหญ่เนาะแต่ไพ่ใบเนี้ยแนะนำว่าให้คุณพยายามเลี่ยงการไปกู้หนี้นอกระบบ ที่มันต้องมีดอกเบี้ยมีอะไรเยอะๆน่ะเลี่ยงได้เลี่ยงเพราะไพ่ใบเนี้ยมันขึ้นมาเลยว่าหลังวันที่15พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยจู่ๆคุณจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการเงินเข้ามา ตอนนี้คุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะจะเป็นใครเหรอยังไม่เห็นมีใครเลยไพ่แนะนำว่าให้คุณลองเข้าหาดีกว่าไหมถ้าคนที่แบบยังไม่มีบุคคลคนนี้เข้ามาในชีวิตเนาะให้คุณลองเดินหน้าเข้าไปหารือเดินหน้าเข้าไปปรึกษากับคนที่คุณรู้สึกสนิทชิดเชื้อหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ได้ว่าคุณเนี่ยมีปัญหาตรงนี้ตรงนี้อยากจะทำอะไรอย่างนี้แบบนั้นแบบนี้สามารถช่วยเหลือสนับสนุนได้ไหมหรือว่ามีหนี้สินที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถจ่ายหนี้สินได้ครบตรงตามกำหนดนะ ลองคุยกับเขาตาลเชื่อว่าคุณจะได้รับกุนซือที่ดี จะมีคนเข้ามาแนะนำคอยให้คำปรึกษาคอยแก้ไขปัญหาในเรื่องการเงินน่ะทำให้การเงินของคุณมันคล่องตัวแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้โหครึ่งเดือนหลังนี้ฉันรอดละมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้หยิบยืมในเรื่องของการเงินเนาะจะทำให้หนี้สินของคุณ ภาระทางการเงินของคุณเนี่ยมันคลี่คลายปัญหาและเบาบางลงไปได้เยอะเลยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินไพ่ The Lover กับ6เหรียญขึ้นมาเนี่ยให้คุณระมัดระวังการเสียเงินโดยใช่เหตุ ในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤษภาเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาให้คุณแบบเยอะแยะไปหมดถ้าคุณเนี่ยมีเงินแล้วใช้จ่ายในเรื่องหนี้สินบางคนอาจจะผ่อนบ้านผ่อนรถให้ลูกให้พ่อแม่ให้สามีภรรยาอะไรที่มันเป็นการใช้จ่ายที่จำเป็นอันนั้นไม่มีปัญหาแต่ไพ่2ใบเนี้ยขึ้นมาเนี่ยให้ระมัดระวังการใช้เงินตามอารมณ์การซื้อของที่แบบมันไม่มีสาระประโยชน์นะชาวสิงห์ บางทีคุณมีเงินเข้ามาปุ๊บอะไถโซเชียลแบบเฮ้ยอันนี้ก็อยากได้อันนั้นก็อยากได้ไปเดินห้างอันนั้นก็อยากซื้ออันนี้น่าสนใจอย่างเงี้ยบางทีสติมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไงเอาซื้อมาพอซื้อปุ๊บมานั่งคิดได้ทีหลังว่าเอ้าเราซื้อมาทำไมเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์มันไม่ได้มีความจำเป็นเนี่ยมันจะมีปัญหาไอ้ตรงเนี้ยเข้ามาว่าให้คุณต้องเสียเงินกับเรื่องที่มันไร้สาระไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังต้องเก็บเงินดีๆพยายามอย่า CF พยายามอย่าออกไปไหนเนาะถ้าออกไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยเสียตังค์เลยต้องโฟกัสกับโปรเจกต์ใหม่ๆที่มันเข้ามาโฟกัสกับงานที่ทำโฟกัสกับสิ่งดีๆเนาะให้พลังใจกับตัวเองอะ ถึงแม้มันจะมีความผันผวนอะไรก็ตามแต่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณความเครียดอะไรทุกอย่างมันจะผ่อนคลายลงมีคนสนับสนุนช่วยเหลือเนาะทุกอย่างมันก็จะ flow และผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพียงแต่ให้ระมัดระวังสิ่งที่ตาลกล่าวมาข้างต้นก็คือในเรื่องของหุ้นส่วน นะคะหุ้นส่วนนำปัญหามาให้ลูกน้องนำปัญหามาให้ลูกน้องแทงข้างหลังคุณนะลูกน้องไม่รับผิดชอบงานอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังด้วยและในเรื่องของการใช้จ่ายเงินใครที่เบื่องานประจำเบื่อธุรกิจที่ทำได้พับโครงการแน่นอนและไปสู่หนทางใหม่ๆที่ดียิ่งขึ้นยิ่งในเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยชะตาชีวิตของชาวราศีสิงห์เนี่ยจะเริ่มโล่งอกโล่งใจละจะมีสิ่งดีๆเข้ามามีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวตาลจะไปเปิดไพ่ Oracle นะคะวันนี้ตาลใช้ชุดไพ่แสงสุขมาขยายเพิ่มว่ามันจะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรที่มันต้องเกิดขึ้นอีกและอะไรที่คุณจะต้องป้องกันนะคะแบบ 100% เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นเนาะเราจะได้ระมัดระวังตัวได้ถูก ใบแรกขึ้นมา ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยให้คุณระมัดระวังบุคคลรอบข้างของคุณเนี่ยที่เขาอาจจะเข้ามาไม่ดี หรือใครที่ทำงานแบบมีหุ้นส่วนมี partner อะไรอย่างเงี้ยให้ระมัดระวังการนำข้อมูลที่มันไม่จริงการเป่าหูการพยายามดึงคุณไปสู่ในจุดที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยมีคนเข้ามาปั่นหัวคุณเยอะแยะเลยทั้งในเรื่องงานในเรื่องความรักมันมีบุคคลที่3ที่ไม่น่าไว้วางใจอ่ะเข้ามาในชีวิตคุณคอยเอาข้อมูลคอยพูดกรอกหูคุณว่าเนี่ยมันต้องทำอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้นะเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยมันดูแปลกๆดูลับๆล่อๆเนี่ยพยายามทำให้คุณจิตตกเนาะคุณเครียดคิดมากไม่รู้ว่าจะไปในเส้นทางตรงไหนจะเชื่อใครดีมีทั้งด้านขาวด้านดำเพราะฉะนั้นคุณต้องวิเคราะห์คนเหล่านี้ดีๆเนาะว่าคนที่เข้ามาคนไหนคือคนที่ถูกต้องคนไหนคือผู้ที่หวังดีกับคุณและคนไหนคือคนที่ไม่หวังดีของคุณเพราะมันจะมีในเรื่องของการแทงข้างหลังมีการเลื่อยขาเก้าอี้นู่นนั่นนี่ในเรื่องของงานมีบุคคลที่3เข้ามาปั่นหูคุณในเรื่องความรักคู่ครองต้องระมัดระวังดีๆนะคะตัดสินใจดีๆไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นหรือปัญหาที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังเครียดทั้งภาระหนี้สินในเรื่องของการงานเนี่ยในเรื่องของธุรกิจที่ลงทุนไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จมันต้องถึงเวลาจบเนี่ยท้ายที่สุดเดี๋ยวมันก็จะจบลงและนำไปสู่หนทางที่ดีขอให้ชาวราศีสิงห์อดทนสักนิดนึงเนาะเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ประจำตัวคุณเนี่ยจะมาช่วยแนะแนวทางช่วยหาหนทางใหม่ๆมาให้คุณนะคะสิ่งไม่ดีกำลังจะจบลงแล้วเพียงแต่ต้องระมัดระวังคนโดยเฉพาะคนที่มีลักษณะ2บุคลิกอารมณ์ร้อนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหรือบุคคลที่เป็นเพศที่3ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงบุคคลที่เป็นเพศที่3ด้วยเข้ามาอาจจะไม่ใช่คนดี 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณคัดกรองคนที่เข้ามาดีๆนะคะต่อไป คุณกำลังจะได้รับชัยชนะแล้วในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมอะไรที่ไม่ดีกับคุณศัตรูที่เคยเข้ามาหาเรื่องคุณพยายามเลื่อยขาเก้าอี้คุณทำไม่ดีกับคุณแทงข้างหลังคุณ หลังจากนี้เนี่ยศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง คุณจะกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของการทำงานในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้รับชัยชนะ แต่ขอให้คุณนะอดทนรอนิดนึงเนาะหลังประมาณวันที่ 25 พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ย คุณจะเริ่มเห็นละว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโฟล์ขึ้นเนาะ และตาลมองว่าตอนนี้ชาวราศีสิงห์เองอ่ะคุณก็อยากหลุดแล้วแหละ อยากจะหลุดพ้นจากปัญหาไม่เอาแล้ว อยากจะหนีไปให้ไกลๆจากปัญหาเหล่านี้เพียงแต่ว่ามันยังมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ที่มันคอยดึงรั้งคุณเอาไว้ อาจจะเป็นในเรื่องของงานที่มันยังเคลียร์ไม่ได้ 100%ภาระหน้าที่อะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณยังเคลียร์ไม่จบเนี่ย มันคอยดึงรั้งคุณเอาไว้ หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยทุกอย่างจะจบลง อะไรที่มันติดขัดชะงักงันเอาไว้ มันจะถูกพับเก็บถูกจบลงให้เป็นอดีต แล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณจะได้รับชัยชนะแล้วฟื้นตัวกลายเป็นชาวราศีสิงห์คนใหม่ ที่ปังกว่าเดิม หลุดพ้นความจนหนี้สินก็จะเบาบางลงค่ะ วันนี้นะคะการพยากรณ์เหตุการณ์สำคัญสำคัญของชาวราศีสิงห์ก็จบลงไปแล้วเนาะก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนนะคะ รับพลังงานบวกไป แล้วขอให้ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอให้คุณหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆทำจิตใจให้สงบลดความเครียดแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะดีขึ้นค่ะ วันนี้ตาลต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ